เอาละวันนี้เรามาเจอกันกับศึกวิญญาจารย์นะครับผม มันมีอะไรให้เก็บนะ เรื่องของรางวัลเรื่องอะไร อันนี้เดี๋ยวจะตัดคลิปเก่าๆมาให้ดู แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ตอนเช้าอีกวันหนึ่งผมจะเอาว่าผมติดอันดับสามสิบสองไหม ตอนนี้มันเป็นรอบอ่ารอบเก็บแต้มนะครับ เก็บคะแนน ครับปกติแล้วมันจะเป็นรอบ เลอะรอบแรกเลยคือจะรอบ อ่า ทั่วไปอะทั่วไปคือ รอบคัดเลือก รอบคัดเลือก รอบเก็บคะแนน แล้วก็รอบแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นสามสิบสองทีม ทีมที่จะใช้ประมาณเมื่อกี้นี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลย เอาละ เข้ามาเจอกันกับเกมไอ้เทปบันทึกภาพ <laughs> ผมมา rematch ให้ดูนะ ไม่รู้ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นผมจะอยู่ติดอันดับที่เท่าไหร่ แต่เนี้ย
此方
คือศึกวิญญาจารย์ของผม
由我守护。
ผมจะเนี่ยทีมเด็ดของผมเลย มีอ้วนไฟเป็นห้าดาวแดงตัวเดียวนะครับผมที่เหลือก็จะเป็น อ่า
聆听海神的指引。
ทวินเทล เป็นสี่ดาวแดง นอกนั้นก็เลื่อยเปื่อยครับ อ้วนไฟมีวงแหวนห้าไอแสนปีวงเดียวนะครับผม นอกนั้นตัวอื่นก็เจ็ดหมื่นปีแปดหมื่นปี ทีมนี้เขา
聆听海神的
อ่าดาวเขาเยอะกว่าผมหมดเลยนะ
无尽风暴。
แต่ถามว่าผมผมเลือกเนี่ย ผมเลือกที่จะตีตัว damage เขาก่อน
聆听海神的指引。
บางคนอาจจะเลือกตีตัว sup ก่อน ถ้าเราตีเข้าก็ตีครับผม มันจะมีสองอย่างให้เลือกตีตัว sup กับตีตัว damage ถ้าเลือกตีตัว sup ได้เลือกตีตัว sup ก่อน แต่เราต้องดูว่าตัวตัว damage เขาอะเป็นแบบไหน ถ้าตัว damage เขาจะมาเร็วเงี้ย เราก็ต้องหาตัวที่ไปบล็อก อย่าเพิ่งให้เขาออก skill ให้เรายืนระยะให้นานที่สุดให้เราออกไงผมออกวางเพลิงได้ แล้วผมโยนโยน turn ให้อ้วนไฟ ถ้าไม่นั้นถ้าเกิดอ้วนไฟผมตายผมจะโยนโยน turn ให้ลงลง เพื่อจะตีปูกระบี้เขาให้ลงก่อน
飞鸟连线，
แล้วก็ตามด้วยอ่าลงลงของเขา
七宝真言，必胜。
ไม่งั้นก็อ่า ถังเชิญ นี่ทีมนี้ผมชนะนะครับ นี่ผมโยนตีบึ๊บปูกระบี่ตาย นี่เนี้ยผมไม่กลัวแล้ว โดดส่วนมาผมก็ไม่กลัวแล้ว อืม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขอดูเรื่องเขากดยอมแล้วนะครับผมเพราะเดี๋ยวเขาก็ให้ครับ ทางเชิญเขาก็จะให้แหละ เพราะเขาตีตีอ้วนไฟผมไม่ลงอยู่แล้ว อ่า ต่อไปเดี๋ยวพอจบแล้วเราจะไป พูดถึงเรื่องการจัดทีมระหว่างศึกวิญญาจารย์กับยกพลท้าดวลนะครับ แล้วรวมถึงเรื่องของรางวัลด้วยว่าศึกไหน น่าใช้ความพยายามมากกว่ากัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละหลังจากที่ผมให้ดูเทปบันทึกภาพไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้แข่งเลยนี่ผมเลื่อนขึ้นมาอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าแล้วนะ จากตอนแรกอยู่ที่ยี่สิบนะครับ เราจะมาดูกันตรงไอ้นี่ตรงจัดทีมนะ ผมจะแนะนำระหว่าง อ่าศึกวิญญาจารย์เนี่ย ศึกวิญญาจารย์เนี่ยมันจะมีอยู่สามสามรอบนะ รอบแรกก็คือรอบอ่า คัดเลือกแล้วกันนะ แล้วก็มาเป็นรอบ เก็บคะแนนเนี่ย แล้วรอบต่อไปรอบที่สามก็เป็นรอบสามสิบสองทีมก็เป็นรอบแบ่งกลุ่ม ประมาณนั้นนะคิดกันง่ายๆประมาณนี้ อ่า เราจะมาตรงนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับยกพลท้าดวลนะ ถ้ายกพลท้าดวลเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมันจะมีบอกว่าตัวนี้ยังไม่ได้ใส่วงแหวน แล้วก็ ยกพลท้าดวลเนี่ยตัวไหนที่เราผูกสายใยไว้สมมติเนี่ยเราผูกของลงลงไว้เนี่ย เราจะใส่ตัวของลงลงเข้าไปได้นะครับ ในในทุกตำแหน่งเลยแทนได้ทุกตำแหน่งเลย แต่ที่ว่าผมใส่ไม่ได้ ไม่ใส่ก็คือมันไม่มีวงแหวนครับ ผมเอาไปละลายเล่นหมดแล้ว แต่ในศึกวิญญาจารย์เนี่ย เราต้องจำให้ได้นะ แล้วมันไม่มีบอกนะครับผมไม่มีบอกว่า เอ้ย ตัวไหนยังไม่มีวงแหวนไม่มีอะไรเงี้ย ไม่มีบอก และตัวไหนที่ผูกกันเนี่ย มันจะซ้ำแค่คนตัวที่ผูกไว้ เอ่อมันก็เลยทำให้เราควิกอ่าอ่าควิกเหรออ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรจำกัดอะจำกัดในการเลือกตัวละครลง เรามีปั้นหลายตัวก็จริงนะครับ แต่ว่าเราไปผูกผูกสายใยไว้เงี้ย การเอาลงก็จะลำบากนิดนึงนะ เพราะฉะนั้น การจะผูกสายใยหรือผูกอะไรเนี่ยลองคิดหลาย ๆ อย่างนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนไปผูกไว้ตัวไหน อันนี้แนะนำสำหรับสายฟรีนะครับผมสายฟรีสายเติมน้อยหรือผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะ เราจะไปสร้างสายใยได้ทั้งหมดประประมาณแปดตัว ใช่แปดตัวเราใช้อยู่เนี่ยหกตัว หกตัวเนี่ย มันจะเป็น sup อย่างผมอ่ะผมจะใช้ support สองควบคุมสอง หรือไม่งั้นก็ ควบคุมหนึ่ง support สาม อ่า damage สองตัว ถ้าในศึกวิญญาจารย์นะ แต่ถ้าเป็นในศึกยกพลท้าดวลเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งยกพลท้าดวลมันใส่ได้ เพราะฉะนั้น เราเราสามารถปั้นได้หลายตัวฟาร์มวงแหวนได้ แต่ยังชุดเนี้ย ชุด ยกพลท้าดวลเนี่ย เราอยากปั้นไว้เงี้ยเราผูกสายใยไว้ เราต้องผูกไว้ เราต้องคำนึงคิดว่า เราจะเอาตัวนี้ลงไปคู่กับตัวนี้ได้ไหมอย่างผมเนี่ยผมจะเอาปีปีตรงลงคู่กับ อ่าโปรไซซี ผมปั้นตัวสายควบคุมไว้สองตัวใช่ไหม ผมก็ต้องแยกกัน แยกเอาไปผูกไว้คนละตัว ถ้ามาผูกที่เดียวกันปั๊บมันเอาลงไม่ได้นะครับผมมันซ้อนทับกันไม่ได้ เอ่อ เข้าใจนะเป็นอันว่าเข้าใจนะ แล้วถามถามว่า รางวัลตรงไหนดีกว่ากันระหว่างยกคนท้าดวลกับ อ่าศึกวิญญาจารย์ ศึกวิญญาจารย์ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูรางวัลครับผม ไปตัดไปดูที่รางวัลกันเลย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนจบอีกทีนึง อ่ะรางรางวัลของศึกวิญญาจารย์ก็คือตรงนี้นะครับผมเข้ามาตรง ร้านค้าปริศนาแล้วก็มาตรงเกียรติยศเนี่ยครับ เห็นไหมมันจะมีลูกแก้วปานวิญญาณมี ชีพจรลูกแก้วชีพจรวิญญาณ สำหรับ อ่าใส่ใส่ฟรีอ่ะใส่ฟรีใส่เติมน้อยเงี้ยผู้เล่นใหม่อ่ะผมแนะนำว่า ให้พยายามลงพวกเนี้ยให้ได้บ่อยที่สุดนะครับมันจะมีมาช่วงช่วงสะสมคะแนนอะ ช่วงแรกเห็นบาที่เราไปกด อ่ามันสู้กับบอทอะ ที่เราจะเลือกสู้หรือไม่สู้อะ เอ่อสู้ก็ได้หรือว่ากดกวาดล้างก็จะได้แต้มน้อยหน่อยไงพยายามทำแต้มให้เยอะๆไว้นะครับผมแล้วเราจะได้ไอ้เหรียญที่ว่ามาใช้ซื้อเนี่ย สิ่งที่สมควรซื้อเลยก็คือจะเป็นพวกปานวิญญาณนะครับผม ลูกแก้วเงี้ยลูกแก้วทะลวงวิญญาณเอ่อทะลวงวงแหวนเงี้ย แนะนำให้ซื้อนะครับ มันมีประโยชน์มากแล้วการเลือกใส่วงแหวนก็เลือกออฟดีๆ แต่ถ้าตอนแรกๆยังไม่มีก็ใส่ยัดเข้าไปก่อนเลยครับผม แล้วก็อัพไปประมาณหกเจ็ดหมื่นปีไว้หลายๆวงแปดหมื่นปีเก้าหมื่นปีเงี้ยไว้หลายๆวง แปดหมื่นปีก็พอ เพื่อที่ว่าเราได้วงแหวนที่ถูกใจอ่ะแล้วเราก็ไปอัพวงแหวนเป็นวงแหวนแสนปีได้ อ่านี่ตรงนี้นะครับเคลียร์นะว่าถามว่าถามว่าทำไมผมถึงเลือกว่า ศึกวิญญาจารย์ได้ของรางวัลดีกว่านะครับผมเนี่ย พยายามให้มาลงกัน ไปเราไปดูไอ ของรางวัลของ อ่า ยกพลท้าดวลนะครับผม อ่า เข้ามาในยกพลท้าดวลแล้วนะมา ของรางวัลอ่า ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้ นี่ครับก็จะได้ตามแรง เนี่ย อันนี้เป็นรางวัล ซีซั่นนะครับผม นี่ top ห้าพันของโลก โอ้โห ก็รางวัลนะครับ มันจะลำบากนิดนึงสำหรับ ยกคนพาด่วน แต่ถามว่าก็คือมาทำเอาไอ้นี่กันครับผม เอาสำหรับสายฟรีนะ เราอยากมี skin เหมือนเขาเงี้ย เราก็คือมาทำเอา skin เห็นไหม แต่ว่าถามว่าของที่มีประโยชน์จริงๆ ในใช้การพัฒนาตัวละคร ไม่มีเลยนะครับผมใน นอกจากคุณได้บัตรซุ่มเราไปฟุกซุ่มได้ เพิ่มดาวเพิ่มอะไรเงี้ยครับผม ก็คือถามว่าของรางวัลก็ผมแนะนำให้ไปศึกวิญญาจารย์มากกว่านะครับ อย่างตรงเนี้ยเรามาทำพันเก้า ผมเนี่ยผมทำพันเก้าเสร็จปั๊บผมก็พอแล้วเนี่ยผมตี ตอนเนี้ยกิจกรรมเปิดมาได้สามสี่วันแล้วผมยังไม่ได้พันเก้าเลยพันแปดกว่า ผมต้องไปรอทำไอ้นู้นอยู่อะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มาตีด้วย ก็ถ้าเกิดยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ไปละ bye อ่ะ มีข้อความยืนยันมาแล้วนะครับผมแล้วก็ของรางวัลผมก็ได้แล้ว มาเปิดดูตอนเช้ามืดของอีกวันหนึ่ง ผมผ่านนะครับผมสามสิบสองทีมสุดท้ายผมผ่านเข้ารอบ มารอบแบ่งกลุ่มแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอทีมไหนแล้วยังไงเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ฝากติดตามรอบต่อไปด้วยนะครับผมรอบสามสิบสองทีมครับ